ครับ นี่ก็มะรุมเนาะหลายคนก็รู้จักเนาะผมก็จะมาปอกครับ ปอกไว้สำหรับทำแกงครับ เริ่มเลยนี่ครับปลาป่นครับเอาปลาป่นมาตำครับตำตำให้ละเอียดครับ พอตำละเอียดแล้วก็ใส่พริกแกงส้มลงไปครับ แล้วแต่นะครับว่าปริมาณใครชอบมากชอบน้อยครับ แล้วก็ตำปลาป่นกับพริก แกงส้มให้ละเอียดให้เข้ากันครับ เข้ากันดีแล้วนะ ผมก็จะ ผสมน้ำครับผสมในครกนี่นะครับนะเทน้ำลงไปละลายพริกแกงครับ ละลายพริกแกงในครกเลยครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็เทลงหม้อครับ นะก็จะล้างครกไปในตัวแล้วครับนะ นี่ก็เป็นเครื่องปรุงครับ มี น้ำมันหอยมีน้ำปลาร้ามีผงชูรสมีน้ำตาล น้ำตาลใส่เยอะหน่อยนะครับ อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกครับ ตามลงไปนะครับผมจะปรุงครับปรุงเสร็จก็จะเอาหม้อขึ้นตั้งครับนะ ก็พอเริ่มเดือดเราก็ชิมรสชาติดูครับนะขาดเหลืออะไรก็ตีไปครับพอเริ่มเดือดผมจะเติมนี่ครับปลาย่างครับ เอาปลาย่างลงไปลงไปในน้ำแกงก่อนครับลงไป ใส่ต้มในน้ำแกงครับเพื่อให้ น้ำแกงเข้าไปใน เนื้อปลาเนาะอ่าก็ช้อนฟองออกนิดหน่อยครับมีฟองเยอะเราก็ช้อนฟองออกครับ มันจะได้ดูสวยงามครับ ครับเราก็ตามด้วยครับมะรุมที่ปอกไว้ครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้แกงส้มมะรุมปลาย่างครับปลาป่นด้วยปลาย่างด้วยครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจผมด้วยครับสวัสดีครับ